สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะทำคลิปเป็น random เช่นเคยนะคะหลังๆมานี้ทำคลิป random เพราะว่าเดี๋ยวมีเวลาที่ไม่เพียงพอเนาะแล้วก็จำกัดเวลาตัวเองด้วยนะคะ โอเค คลิป random นะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่งอาจจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าไพ่เป็นทรงกลมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่โหมดดูเลยว่า พวกคุณนะคะเป็นอะไรยังไงนะตอนนี้นะคะ คลิปนี้เป็น random อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ตรงเลยเนาะ ถ้าตรงยังไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ ถ้าไม่ตรงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ แต่ต้องสุภาพนะคะ ไม่ใช่พยายามทำให้รู้สึกเสียใจ ให้เรารู้สึกแย่ ไม่ต้องพยายามนะคะ มันเคยมีกรณีนี้นะคะ ก็ต้องดักไว้ก่อน นะ แต่ถ้าคุณพยายามที่อยากให้คนอื่นรู้สึกแย่ก็ปล่อยไป แสดงว่าคุณรู้สึกแย่เอง โอเค ไม่เสียเวลา หืม จึ้งเลย แสดงว่าตอนนี้คือ มีการถอยออกมาในความสัมพันธ์ มีการเสียใจเกิดขึ้น ถูกหักหลัง ถูกเทกลางอากาศ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคำว่า โดนหักหลัง เท เสียใจ เจ็บกับความสัมพันธ์ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะเป็นไปด้วยดี เหมือนจะโอเคเลยแหละ เพียงแต่ว่าอยู่ดีก็จึ้งเลย อยู่ดีมาแบบว่าโดนปลดกลางอากาศก็เป็นไปได้ และทำให้รู้สึกว่า เอ้า สรุปโดนเทแบบไม่รู้ตัว เพราะว่าอะไร คุณไปคบไปคุยกับคนที่น่าจะ กระล่อนปิ้นป้อน หรือไว้ใจไม่ค่อยได้ และทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า ต้องระแวงอยู่ตลอดเวลา เหมือนมันจะดีแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้น อุ๊ย พลังงานวันนี้เหมือนไม่โอเคอะ เออ เดี๋ยวเราต้องดูกันยาวๆ เนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันตลอดเวลาเลย นะ ใช่หรือเปล่า บางคนอาจจะไม่รุนแรงอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ามันมีปัญหาทะเลาะกันตลอดเวลา อะไรที่เขาเคยพูดไว้มันไม่เป็นจริง เขาไม่ทำจริง แล้วทำให้เรารู้สึกเศร้าเสียใจ มันเหมือนแบบว่าการให้การรับไม่เท่าเทียมกัน แต่มันก็เหมือนว่ามันมีการให้การรับเท่าเทียมกัน แต่มันไม่เท่าไง อ่า แล้วทีนี้ มันมีปัญหากันในเรื่องของสงครามประสาทนะคะ สงครามเย็นได้แล้วก็คำพูดได้หลายอย่างมากเลยนะ กระทบกระทั่งกันเนี่ย ไพ่ของสี่เหรียญ ก็เลยต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างกอดความเป็นตัวเอง ต่างคนต่างไม่อีโก้ ต่างคนต่างไม่ขอโทษซึ่งกันและกัน ถ้ามีปัญหาคือแยกย้ายกันออกไปเลย อุ้ย ไพ่ของไนท์เอ้ยไม่ขออภัยค่ะห้าดาบเนี่ยห้าดาบกลับหัวพอตอนแยกย้ายเสร็จนะมันเหมือนได้วางมันได้ปลง energy เก่าๆที่มันยังไม่เคลียร์ที่มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันลงไป ถามว่าดีไหมมันก็โอเคแต่มันยังคงค้างความรู้สึกที่ไม่ดีอยู่นะเดี๋ยวขอดูเพิ่มว่า คุณอะไรยังไงนะตอนนี้เนี่ย ไพ่ของคิงเหรียญ ความมั่นคงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยมันมีทั้งเรื่องของการเงินการงานเข้ามา มันทำให้รู้สึกสั่นคลอนทางความรู้สึกอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักมันหลายเรื่องด้วยในตัวคุณนะคะ เนี่ยมีความกังวลใจมีความคิดเยอะคิดมากคิดแบบสลาตะคิดแบบ จนปวดหัวบางคนเป็นไมเกรนหรือว่ามีอารมณ์ปวดหัวบ่อยๆหรือว่าช่วงนี้คือนอนไม่ค่อยหลับอะไรประมาณนี้ได้นะคะแล้วก็มีหลายเรื่องที่แบบว่าอยากหาที่ปรึกษาแต่ก็หาไม่ได้อยาก เคลียร์ energy เก่าๆที่มันไม่โอเคก็ทำไม่ได้คุณกับเขาตอนนี้มีการก็คืออยู่คนละที่แล้วแหละ หมายถึงความรู้สึกนะก็คือแบบเหมือนแบบว่าได้พักเบรกกันลงไปแล้วเพราะว่ามันมีความเจ็บเศร้าเสียใจมีการโกหกมีการพูดไม่จริงพูดเท็จแล้วก็มีการโต้แย้งขัดแย้งกันอะไรประมาณนี้เนาะ เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้สื่อสารกับคนนั้นคุณก็เลยมีความกลุ้มใจมีความเสียใจยังยังคงค้างอยู่ในภวังค์นี้อยู่ณตอนนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่ม เนี่ย คุณตัดสินใจที่จะอยู่แบบเงียบๆแล้วก็อยู่แบบอยู่ของตัวเองนี่แหละไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ take action กับเขา เพราะว่าเหมือนเหมือนแบบว่าเราโกรธเรานอยเราเสียใจเราเลือกความถูกต้องไพ่ Hierophant เกิดขึ้นที่สองดาบกลับหัวนะคะไพ่ Hierophant เกิดขึ้นคุณคุณเลือกความถูกต้องและสิ่งที่เป็นศีลธรรมสิ่งที่มันแบบว่าก็เขาไม่ดีกับเราอะเราก็เลยต้องเฟดตัวออกมาเพื่อที่จะมาเยียวยาตัวเองนะคะอยู่กับตัวเอง เนี่ยถ้าถามว่าคุณเริ่มต้นใหม่กับใครไหมก็ยังแม้กระทั่งกับหน้าที่การงานตัวเองเนี่ยต้องเอาให้รอดก่อนอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ มันเหมือนแบบว่าต้องอยู่กับตัวเองไปก่อนด้วยนะที่ไพ่บอกนะคะโอเคเดี๋ยวเราขอดูเพิ่มแล้วกันว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะ Temperance นะคะก็ยังไม่ balance อยู่ดี อนาคตยังมีความคิดถึงอะไรซึ่งกันและกันอยู่ยังไม่ balance นะคะยังยังไม่อยู่ตัวนะ เนี่ย มันไม่มี passion อะไรกับใครเลยมันเหมือนอยู่กับตัวเองเฉาเฉาเงาเงา แบบ ไม่มีอารมณ์ที่จะไปศึกษาดูใจกับใคร อยู่กับตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เอาเวลาไปทำสิ่งอื่นเยอะมาก ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเวลามันสั้น เวลามันเหลือน้อย เวลาทำนั่นทำนี่ มันรู้สึกว่ามันเหงา มันเศร้า มันแบบ หลายเรื่องด้วย มันมีอะไรให้ตัดสินใจด้วย มีอะไรหลายอย่าง คุณรู้สึกคิดถึงเขานะ คุณมีความมั่นคงและไม่มั่นคงในเวลาเดียวกัน บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า เออ เขาก็มีข้อดีกับเรานะ แต่บางครั้งทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็เจ็บจากเขาเยอะเหมือนกัน ทำให้คุณโลเลเลใจกับคนคนนี้นะ คุณได้ เด็ดขาด กับตัวเขา หมายความว่าตัดออกมาแล้ว move on อะไรอย่างเงี้ย อยาก move on แล้วเนาะ ก็อยู่คนละที่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจิตใจของคุณอะยังไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น นะคะ ไนท์เหรียญกลับหัว คุณและเขายังไม่ได้มีการ take action ใดๆทั้งสิ้นแน่นอนยังไม่ปฏิสัมพันธ์กันหรือว่าพูดคุยสื่อสารกันอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไม่มีนะ คิงไม้ เหมือนต่างคนต่างเอาเวลาไปอยู่กับตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเอง ให้มีความสุขที่สุดณตอนนี้ และ ต่างคนต่างเหมือนแบบว่าไปพุชตัวเองให้แบบ เหมือนได้ไปเติบโตอะ ต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตเลยนะ คุณและเขาเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ไฮโลแฟนต์เกิดขึ้นนะคะ คุณจะเป็นยังไงต่อไป เป็นความลับนะคะ มันอาจจะ มีโอกาสหรือว่ามีโอกาสหรือว่าคุณพยายามที่จะคุยกับเขาผ่านสื่อต่างๆ หรือว่าสอดส่องดูกันเห็นกันอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ทั้งนี้ยังไม่มีการ take action มันเป็นความรู้สึกนึกคิดที่นึกถึงกัน กับคุณและเขานะ Chariot บางทีอะนะ มันเหมือนก็อยากจะแบบลองติดต่อสื่อสารอีกครั้ง เหมือนแบบ อยากจะแบบ อยากทักถาม อยากพูดคุย อยากสื่อสารกันทั่วไป โดยที่ไม่เอาเรื่องเก่ามาคุย มันเหมือนคนที่แบบว่าก็เหมือนปลงมาแล้ว ก็อยากจะลองคุยกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสเลยนะ มีโอกาสเลย อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ตอนแรกบอกว่ายังไม่เห็นใช่ไหมคะ ซึ่งไม่เห็นในตัวคุณ ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นในตัวเขานะ ดูสัญญาณดีๆ ไนท์ถ้วย ซึ่งจะมีการติดต่อกลับมา แต่ว่าไม่ได้คุยในเรื่องของเรื่องเดิมๆ หรือว่าเรื่องของความรักเนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องทั่วๆไป สารทุกข์สุขดิบเรื่องการใช้ชีวิต เรื่องอื่นๆที่แบบว่าเราเราเห็นกันและกันในบนโลกออนไลน์โซเชียลนะคะ และการพูดคุยกันอ่ะมันจะฝืนนะมันเหมือนว่ามันจบไปแล้วมันค้างคาไง พอจะ พอจะจุดประเด็นถามมันก็ไม่ใช่เรื่องกลัวแบบว่าเออต้องมาทะเลาะกันอีกหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเหมือนแบบว่าต้องแบบมีเส้นกั้นระหว่างกันและกันอะเวลาคุยกันพูดคุยกันในอนาคตอะมันเหมือนต้องแบบว่าไม่ถลำลึก อืมคือให้เกียรติซึ่งกันและกันเอาง่ายๆเพราะว่ามันยังมีความหลงเหลือที่เศร้าเสียใจเกิดขึ้นอยู่ในความสัมพันธ์ตัวนี้คุณและเขานะคะก็จะประมาณนี้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะเจอใครใหม่ๆไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอเก็บไพ่ ขอเก็บไพ่ก่อนนะ คุณจะเจอใครใหม่ๆไหมนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คุณจะเจอใครใหม่ๆไหมนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คุณจะเจอใครใหม่ๆหรือเปล่า ในชีวิตหรือว่ามีใครเข้ามาไหมนะคะเพราะว่าคนนี้เหมือนจะ มีโอกาสที่จะ จบกันไปแล้วก็ถึงจะได้คุยก็ไม่ได้คุยเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ดีนะคะจะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมโอ้ Chariot มีแน่นอนนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความต่างกับเรานะคนใหม่ๆนะคนที่มีความต่างกับเรา Chariot เกิดขึ้นออกมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะมีความต่างอยู่แดนไกลได้ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นได้หรือว่าต่างภาษาต่างอะไรได้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นโอ้ ยากอะไพ่เนี่ยยากมากเลย <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะมาดูเพิ่มเติมว่าเป็นยังไงนะคะ มาพร้อมกับความชัดเจนนะคนนี้นะ จะมีเข้ามานะคะ ชัดเจนแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานกันเร็วนะอาจจะช้าแต่ว่าชัดเจนในมุมมองของเขานะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ไม่ toxic ไม่ toxic ไม่หวือหวาไม่ทำให้เรารู้สึกเศร้าเสียใจไม่ทำให้เรารู้สึกกังวลไม่ทำให้เราคิดเยอะ นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่โตพอสมควรที่เหมือนแบบว่าได้เติบโตกันแล้วอะเพราะว่าคุณกับคนเก่าใช่ไหมแยกย้ายกันมาแล้วเหมือนได้ไปเติบโต อ่ะพอคุณเติบโตแล้วคุณได้เจอคนใหม่ไง โอ้โหแล้วจะเปิดเผยบนโลกออนไลน์โซเชียลได้ผู้คนให้ความสนใจแล้วก็ให้การสนับสนุนกับคนคนนี้ นะคะ คุณจะเปิดใจกับคนใหม่มากกว่าเพราะว่ามันเหมือนได้เคลียร์แบบ energy เก่าไปแล้วอะนะคะ คุณจะรู้สึกว่าได้เกิดใหม่อีกครั้งกับคนใหม่ๆ รู้สึกรู้สึกโอเคอะ อาจจะมาแบบกระทันหันหรือว่าไปเจอกันแบบกระทันหันไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่าคุณจะเจอคู่หรือว่าเจอใครใดๆทั้งสิ้น เอาอยู่ดีๆเอาปิ๊งกับคนนี้ อยู่ดีๆเอา เจอเจอในสถานที่ที่แบบไม่คาดฝันได้นะคะ กับคนใหม่นะ แล้วเชื่อไหมว่าคุณจะเจอคนที่ระดับใกล้เคียงกันกับคุณหรือว่าเหนือกว่าไปเลย ทั้งทุกอย่างวุฒิภาวะความรู้สึกนึกคิดการกระทำทุกสิ่งอย่าง คุณจะเจอคนที่เหนือกว่าคนที่ support คนที่ เริ่มต้นใหม่กับคุณได้ คนที่ไปกับคุณได้อย่างที่แบบว่ารับในความเป็นคุณได้ ไม่ว่าคุณจะมีข้อดีข้อเสียอะไรก็ตาม เหมือนเป็นผู้ใหญ่มากพอแล้วนะคะ คนนี้นะ เห็นไหมไพ่ของ ห้าดาบจะไม่มีเป็นจะไม่มีอะไรที่มัน toxic อะเหมือนคุณผ่านจุดนั้นกับคนอดีตมา แล้วคุณเหมือนปรับตัวพลังงานไปเติบโตมาใช่ไหม อย่างน้อยล่ะคนเราไปเติบโตมาแม้แม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามนะ ถ้าคุณเติบโตอยู่นะ มันเหมือนได้ตกตะกอนหลายๆอย่างในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องความรัก เพราะว่าอะไร การที่คนเรามีความรักมันเหมือนมีความรู้สึกหนึ่งอีกความรู้สึกเข้ามาเป็นสองชีวิต ดังนั้นคนเราอ่ะ จะรู้สึกแบบ deep down หรือว่ารู้สึก fail รู้สึกอะไรดีใจหรืออะไรเกี่ยวกับความรักอย่างเยอะมาก นะ เคยสังเกตมาหลายครั้งและหลายคนแล้วด้วย แล้วก็เคยมีกรณีนะคะ คนที่รู้จักเนี่ยคือเขาเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า เราก็เคยอธิบายเรื่องพวกนี้ไปว่าคนเราอ่ะ พอมันแบบว่าเป็นเรื่องอื่นอ่ะมันไม่เศร้านะ แต่พอเป็นเรื่องนี้คือมันแบบ มันเป็นสองเท่าเลย คูณสองเลย ความรู้สึกมันจะดาวมากๆ คูณสอง เพราะว่าเราคิดเรื่องของเราไม่พอ เราต้องมาคิดห่วงกับความรู้สึกอีกคนนึง มันเหมือนเป็นสองชีวิตนะ มันก็เลยแบบว่า เออ ก่อนหน้านี้คุณก็เหนื่อยพอสมควร พอมาเจอคนนี้น่ะ คุณก็เลยทำ ไม่ใช่สิ คุณก็เลยรู้สึกว่าตัวคุณไม่ต้องพยายามอะไรใดๆทั้งสิ้น และไม่ค่อยมีปัญหาอะไรด้วย ไม่ทำให้คุณโลเลลังเลใจด้วย ไม่ทำให้คุณรู้สึกต้องมาตัดสินใจในสิ่งที่แบบต้องมาชั่งน้ำหนักว่าเขาดีเขาเสียอะไรยังไง ไม่เลย เพราะว่ามันจะ smooth มาตั้งแต่แรก มันจะรู้สึกราบรื่นตั้งแต่แรก คู่ของคุณจะต้องเป็นคู่ที่ราบรื่นนะคะ ถ้า ถ้าหากได้เจอนะ ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่ามีโอกาสที่มันจะไม่โอเคกับชีวิตก็แล้วแต่เราเลือกแล้วกันนะคะ อ่ะ เรามาดูต่อไป ว่า อุ๊ยอุ๊ย จะเป็นยังไงต่อไปกับคู่คนนี้เพิ่มเติมอีกหกใบ มี passion ค่ะ ต่างจาก ต่างจากคนแรกเลย มี passion การดึงดูดเคมีที่ตรงกัน ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นได้ ต่างภาษานะคะ หรือว่าอะไรใหม่ๆนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยก็คือคุยกันได้ทุกเรื่อง มีความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นได้ทุกอย่างเลย คุยได้ทุกเรื่องจริงๆ กล้าที่จะเปิดเผยกล้าที่จะคุยนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยจะดำเนินการอะถึงมันจะชัดเจน แต่มันดำเนินการอะมันช้า มันใช้เวลานะคะ อาจจะอยู่ต่างแดนต่างถิ่นเนี่ยอุปสรรคเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ไม่ได้หวือหวานะคะ ไพ่ของดาบกับหัวนะ ไม่หวือหวา Empress มีโอกาสที่จะได้ตกลงปรงใจไปในถึง step แบบที่คุณพึงพอใจ เนาะ พึงพอใจคืออะไรล่ะ ก็ต้องพัฒนาแต่งงานมั่นหมายมีบุตรมีลูกนะคะ และเชื่อไหมว่าคนที่คนคนที่จะเข้ามาใหม่อ่ะ เขาจะเหมือนเป็นคนเชื่องให้กับคุณ หรือว่าเป็นคนที่แบบฟัง นะคะ ไม่ถึงกับแบบว่าเป็นทาสอะไรไม่ใช่ แต่เขาให้เกียรติเรามากยิ่งขึ้น อ่ะ มาดูไพ่นางฟ้า โอ้ย คนใหม่นะ นี่พูดถึงคนใหม่นะคะ คนเก่าเราจบไปแล้ว part นั้นนะ เนี่ยเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่อีก จำไว้นะคะว่าคนเราสามารถมีเนื้อคู่ได้มากกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ร้อย คนนะคะ engagement soulmate การรักตัวเอง การที่ควรตกตะกอนอยู่กับตัวเองถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่จะได้รู้ แต่ว่า ก่อนที่คุณจะรู้อ่ะ มันจะไม่รู้ หลังจากนั้นคุณจะรู้เองว่าสัญญาณนี้คือสัญญาณที่เป็น soulmate ของคุณ เหมือนเราจะมารู้ทีหลัง เคยคบไปคบไปนานๆอ่ะ ต่อให้เราปิ๊งแต่แรกแต่มันก็ยังแบบว่ายังไม่ได้แบบถึง advance ทางความรู้สึกเนาะ มันก็พอคบคบไปคุยไปอ่ะ เฮ้ย กลายเป็นคนที่ใช่เฉย มันจะออกแนวประมาณนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มนะ อ๋อ เรื่องนี้นะต้องมีเรื่องของการเงินการงานเข้ามานะ เพราะว่าอะไร มันต้องใช้ตังค์ แล้วก็ปัญหาส่วนตัวด้วยนะ ไม่มีอะไรเยอะเนาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวดังนั้นเราจะไม่คุยเยอะใน ในส่วนของการเงินนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเขาก็สามารถโฮทุกอย่างได้นะ อ่ะ เรามาดูไพ่ของความรักนะคะ จะเป็นอย่างไร เดทเนี่ย มีโอกาสได้ออกเดทกัน ได้เกิดใหม่ จำได้ไหมที่เราพูดไปตั้งแต่แรก ได้เกิดใหม่ เหมือนได้เกิดใหม่ มีการออกเดทได้สร้าง memory ดีๆด้วยกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ มันอีกนานอยู่ เพราะมันช้า มันใช้เวลา ถ้าอยู่แดนไกลอย่างที่ว่าอาจจะต้องใช้เวลามากๆ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยโอเคนะคะ The Golden Mirror นะคะ เนี่ย แต่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณเจอสแกมเมอร์เนี่ยอาจจะเป็นสแกมเมอร์ที่แบบว่าหลอกได้ แล้วก็รักเขาฝ่ายเดียว ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้รักเขาไม่ได้ลงเล่นสนามตุเต็มตัวนะ ให้เขาวิ่งตาม แต่ถ้าคุณลงสนามลงสนามเต็มตัวแล้วคุณวิ่งตามแสดงว่ารักนั้นมันไม่ใช่แล้วนะคะ เห็นไหมมีการได้ออกเดทจริงๆด้วย ในอนาคตมันจะออกมาแนวพวกนี้นะคะ ได้มีการ set a date กันนะคะ มี plan ที่จะออกเดทกันในอนาคตนะ แต่เป็นอนาคตนะคะ อาจจะไกลออกไปหน่อยเนาะ แต่เราไม่รู้ว่าไกลใกล้แค่ไหน แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ระยะเวลาที่ประเทศเรายังมีความพังอยู่นะคะ โอเค พังในเรื่องของเศรษฐกิจ พังในเรื่องของสถานการณ์ทั่วไปบ้านเมืองเรานี่แหละ อันนี้พูดตรงๆเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่โอเคเหมือนกันเนาะ โอเค เราก็จะ จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกไว้เลยนะคะ คลิปวันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อเอง เดี๋ยวรอดูนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย